เปิดชุดที่แพรพรรำภาใส่ไปล่าสุด หลังจากที่ผ่านมากับชุดที่แพรพรลำพาใส่ไปล่าสุด งานนี้ทางด้านแพรพรลำพาไม่ยอมตอบกลับจุกๆ ปัจจุบันทางรัฐบาลก็ได้นำเข้าวัคซีนสู่ประเทศไทยแล้ว ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะมีหลายคนที่ยังกลัวและไม่มั่นใจ เนื่องจากกลัวมีผลข้างเคียงจากการฉีด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงแห่เข้าไปฉีดวัคซีนป้องกัน ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจและกระตุ้นให้กับเหล่าประชาชนกล้าที่จะไปฉีดวัคซีนอีกด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลเพราะมีเหล่าบรรดาประชาชนจำนวนมากเข้ามาสอบถามถึงวิธีการลงทะเบียนฉีดวัคซีน ล่าสุดทางด้านแพรพรลำพาได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่สอง พร้อมกับข้อความวัคซีนเข็มสอง แฮชแท็กราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ แฮชแท็กซิโนแวค แฮชแท็กแพรจะบิน แฮชแท็กแพรจะเที่ยว แฮชแท็กร่างกายต้องการธรรมชาติ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อืม เขาก็บอกอยู่ว่าให้ใส่เสื้อที่ฉีดยาง่าย โดยทางด้านแพรพรรำภาได้เข้ามาตอบกลับว่า ตัวที่ใส่ก็ไม่ได้เปิดฉีดวัคซีนยากค่ะ เป็นเสื้อคอกว้างอยู่แล้วค่ะ ซึ่งแพรพรรำภาก็อธิบายแล้วชัดเจนในคอมเมนต์นั้นๆ